คุมกำเนิดแต่ละวิธีที่คุณใช้อยู่มีโอกาสเสี่ยงตั้งครรภ์กี่เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลนี้นะคะได้มาจากเว็บ Thai International Hospital หนึ่ง การฝังยาคุมกำเนิด ฝังหนึ่งหลอดคุมได้สามปี ฝังสองหลอดคุมได้ห้าปี มีโอกาสตั้งครรภ์น้อยมาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ห่วงอนามัยที่หุ้มด้วยทองแดง หรือหุ้มด้วยฮอร์โมน ระยะเวลาในการคุมกำเนิดคือ สาม ปี หรือ ห้า ปี มีโอกาสตั้งครรภ์น้อยมากเช่นกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาม ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดรายเดือนมี สอง แบบ คือ หนึ่ง แผงมี ยี่สิบเอ็ด เม็ด กับ หนึ่ง แผงมี ยี่สิบแปด เม็ด มีโอกาสพลาดตั้งครรภ์ หนึ่งถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ยาฉีดคุมกำเนิด ฉีด หนึ่ง ครั้งคุมได้ หนึ่ง เดือน หรือฉีด หนึ่ง ครั้งคุมได้ สาม เดือน มีโอกาสพลาดตั้งครรภ์ หนึ่งถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ห้า ถุงยางอนามัย โอกาสพลาดตั้งครรภ์ สองถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หก ยาคุมฉุกเฉิน โอกาสพลาดตั้งครรภ์อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการกินยา และ เจ็ด การนับระยะปลอดภัย เช่น หน้า เจ็ด หลัง เจ็ด โอกาสพลาดตั้งครรภ์สูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดแต่ละวิธีขึ้นอยู่กับการใช้ของผู้ใช้เป็นหลักค่ะ หากใช้ถูกต้องถูกวิธีตามคำแนะนำอย่างครบถ้วน ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดก็จะสูง และเช่นเดียวกันถ้าหากว่าใช้ผิดใช้ไม่ถูกตามคำแนะนำโอกาสพลาดตั้งครรภ์ก็จะสูง